สาเหตุของการที่ต้องปั้นลูกอมแจกนี่ก็เพราะว่า ในจังหวัดปัตตานีนั้นเขามีลักษณะเป็นแบบ คนอิสลามค่อนข้างเยอะนะครับ ที่นับถือหลวงพ่อทวดนะครับ แต่เขาไม่แขวนพระนะครับ ก็เลย ปั้นเป็นลูกอมแจกนะครับ ช่องเล็กท่าทองหลาง รายการยิ่งส่องยิ่งเพลินพระเครื่องเมืองไทย เป็นการนำเสนอการพิจารณาดูพระเครื่องเบื้องต้น จากประสบการณ์ส่วนตัวที่อยู่ในสนามพระเครื่อง เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับ วันนี้ผมมีข่าวงานบุญจะมาแจ้งให้ทราบนะครับสำหรับท่านที่ชอบทำบุญข่าวนี้จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ คือว่าคุณสุมาลีบัวจูม เธอได้ทำบุญมหาสังฆทานต่อเนื่องเป็นประจำทุกวันนะครับ มีทั้งสร้างพระพุทธรูป สร้างพระอุโบสถทำบุญตักบาตรและอื่นๆอีกมากมายนะครับ เดี๋ยวท่านใดสนใจผมจะทิ้งลิงก์ เฟซบุ๊ก ของคุณสุมาลีบัวจูมไว้ให้นะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ มหาบุญมหากุศลมหาทานอย่างยิ่งครับ สาธุ ครับ เดี๋ยวเรามาลองชมลูกอมหลวงพ่อทวดวัดช้างให้เนื้อว่านปีเก้าเจ็ดกันนะครับ นะครับ องค์นี้ก็จะมีขนาด หนึ่งเซนติเมตรนะครับ เป็นเนื้อว่านปีเก้าเจ็ดดูนะครับ คราบไขว่าน สีขาวนะครับ ลักษณะของเขานี่จะแห้งสนิทเลยครับ ของเลียนแบบนี่ก็จะมีความชื้นนะครับ อ่า ถ้าเกิดใครมองส่องดู สังเกตความชื้นความแห้งได้ก็จะโอเคนะครับ อ่า ลักษณะคือแห้งคล้ายๆผงแป้งติดแน่นนะครับ แต่ดูเหมือนจะหลุดลุ่งร่วงง่ายนะครับ แต่ไม่ง่ายนะครับ แน่นครับค่อนข้างแน่นเห็นไหมครับเนี่ย แห้งสนิทเลยครับ ลูกอมก็จะมีลักษณะเนื้อดำอมเทานะครับ เห็นไหมครับ และจุดจ่ายตังนะครับที่สำคัญคือเม็ดดำเนี่ยครับ จะเป็นลักษณะคล้ายๆผงถ่านนะครับ ของเลียนแบบจะเป็นเม็ดแร่ค่อนข้างแข็งนะครับ นะ แต่ทีนี้ว่าของแท้เนี่ยเขาจะเป็นเม็ดดำๆคล้ายๆผงถ่านเลย ค่อนข้างเบา ถ้าถ้าเกิดได้ลองส่องกล้องดูจะรู้เลยครับนะครับ นะ ลูกอมก็จะมีลักษณะการปั้นมือ นะครับ เห็นไหมครับนี่อันนี้เม็ดดำเห็นไหมฮะ ก็คือคล้ายๆผงถ่านเลยครับ นะ ถ้ามีนี่ก็คือว่าแท้เลยครับ นะ แต่ของเลียนแบบ ที่สร้างยุคหลังนี่ก็จะเป็นเม็ดแร่ เม็ดแร่นี่ก็ไม่ได้บอกว่าจะเป็นของ ปลอมหรืออะไรนะครับ ก็หมายถึงว่าอาจจะเป็นยุคหลังได้นะครับ นะ แต่ถ้าเกิดว่าตรงปีเก้าเจ็ดจริงๆแล้วเนี่ย ก็จะเป็นคล้ายๆผงถ่านนะครับ นะ ดูดูครับ คราบฝ้าของเนื้อว่านนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยจะแห้งสนิทเลยครับ อายุพระก็อยู่ประมาณ เจ็ดสิบปีครับ ปีสองสี่เก้าเจ็ดปีนี้หกเจ็ดก็เจ็ดสิบปีได้นะครับเนี่ย นะก็จะแห้งสนิทเลยครับ นะ ดูนะครับในการปั้นมือนะครับ ก็จะเป็นเนื้อก็ จะออกหมาดๆก็จะมีลักษณะคล้ายๆเป็นก้อนๆเหมือนกันนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับมีรอยการ ปั้นมีรอยการประกบเห็นไหมครับเนี่ยหมายถึงว่า มันชนกันก็คือลักษณะของการปั้นมือเวลาแห้งแล้วก็เนื้อเขาก็จะแยกออกมาเป็นแบบนี้นะครับ นะ สวยงามมากนะครับนี่ นะสาเหตุของการที่ต้องปั้นลูกอมแจกนี่ก็เพราะว่าในจังหวัดปัตตานีนั้นเขามีลักษณะเป็นแบบ คนอิสลามค่อนข้างเยอะนะครับที่นับถือหลวงพ่อทวดนะครับแต่เขาไม่แขวนพระนะครับ ก็เลย ปั้นเป็นลูกอมแจกนะครับ สร้างโดยพระอาจารย์ทิมวัดช้างไห้นะครับเนี่ย สร้างพร้อมกับ เนื้อว่านหลวงพ่อทวดปีเก้าเจ็ดนะครับเห็นเม็ดนี้ไหมครับเนี่ยเขาจะมีเม็ดดำด้วยนะครับ เห็นไหมครับลักษณะดำอมเทาเห็นไหมครับเนี่ย คราบแป้งแห้งสนิทเลยครับ เห็นไหมครับ คราบแป้งนี่หมายถึงว่า เป็นคราบน้ำว่านเขานะครับจะมีลักษณะคล้ายๆคราบแป้งเลย นะแต่เป็นน้ำว่านนะครับแห้งสนิทเลยนะครับเนี่ย แห้งเป็นฝุ่นเลยครับ แต่แน่นนะครับ นะเดี๋ยวผมพยายามหาโฟกัสให้นะครับนี่อ่าได้แล้วครับนี่เห็นไหมครับนี่ เห็นไหมครับในเนื้อผ้าเม็ดดำค่อนข้างเยอะนะครับ พอส่องกล้องจริงๆแล้วเนี่ย จะเห็นชัดครับว่ามีเป็นส่วนผสมเลยครับเยอะนะครับเป็นคล้ายๆผงถ่าน นะ แห้งสนิทเม็ดขาวก็มีนะครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย เม็ดแดงก็มีนะครับเป็น ไม้มงคลอะไรนะครับที่ตามตำราท่านก็ว่ากันไปนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย ถ้าใครได้ส่ององค์จริงแล้วก็จะสามารถแยกแยะของเลียนแบบได้ไม่ยากครับ นะ น้ำหนักค่อนข้างเบานะครับเพราะว่าปีเก้าเจ็ดนี้เจ็ดสิบปีก็จะแห้งความชื้นก็จะไม่มีนะครับนะ ก็จะออกเบาเลยครับเห็นไหมครับ เป็นลักษณะของการปั้นมือนะครับก็จะไม่ค่อยกลมมากเท่าไหร่นะก็ลักษณะของลูกอมปั้นมือทั่วไปนะครับเห็นไหมครับเนี่ย นะครับ โอเคนะครับ
เล็กท่าทองหลางยิ่งส่องยิ่งเพลินพระเครื่องเมืองไทย